สวัสดีครับที่ผม Jameindy นะครับอยู่ในเกมที่ชื่อว่า Friend of a Slime นั่นเองนะครับสำหรับเกมตัวนี้นะครับเป็นเกมที่อยู่ใน พี ซี มาก่อนแล้วก็พัฒนาลงในมือถือเป็นเกมมือถือเอาชีวิตรอดสไตล์เดียวกับ Vampire Survival อะไรประมาณนี้เดี๋ยวลองไปชมบรรยากาศภาพกราฟิกในเกมกันครับโอเคครับผมนะตอนนี้เราอยู่ในบรรยากาศตัวเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองท่านผู้ชมครับรูปแบบการเล่นเหมือนพวก Vampire Survival อะนะท่านผู้ชมครับนี่ก็เล่นง่ายๆแบบนี้นะครับมันจะมีตัวผลึกที่เป็น อี เอ็กซ์ พี นะครับตัวนี้เนาะเราสามารถทำการเก็บผลึกตรงนี้ได้นะครับเก็บแล้วตัวเลเวลของเราจะอัพนะครับถ้าเราเก็บเต็มร้อยอะไรแบบนี้นะครับนะประมาณนี้หลังจากนั้นนะครับเขาจะมีเนาะอันนี้จะมีพวกอ่าพวกเครื่องประดับให้เราเลือกด้วยอะไรแบบนี้นั่นเองผู้ชมครับมันจะเป็นเครื่องประดับ skill ทักษะต่างๆหรือ ability เสริมเรามาดูกันอ่ะมาดูดิอ่ะนี่ครับน่าจะเลื่อนง่ายเนาะโอเคอันนี้เราสามารถเอาวางบอมเพิ่มเติมได้นะผมก็ลองเลือกมาไม่รู้ดีหรือเปล่าโอเค level up อีกแล้วนะครับเอ่อมีสร้อยนะครับอืมเอาอะไรดีล่ะเอ่อหนังสือแล้วกันไอที่เป็นเวทเนาะโอเคนี่มันเก็บแป๊บเดียวนะคือบางทีมันมีของที่แบบเราก็ไม่ได้อยากเลือกนะท่านผู้ชมครับมันก็เอาอันที่มันคิดว่าดีที่สุดนะตอนนี้ เออก็พอได้แหละมั้งวางบอมก็พอได้อยู่นะเดี๋ยวรอมอนเยอะๆผมว่าน่าจะค่อนข้างมีประโยชน์นะไอตัวบอมเนี่ยเดี๋ยวรอไอตัว monster มาเยอะๆก่อนในช่วงแรกมันยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แต่ด้านซ้ายบนนะครับสังเกตนะว่าเราเลือกอะไรมาบ้างอะนะครับโดยประมาณอะนะโอเค level up ไหมโอเคอ่ามีบอมนะครับอ่าเลือกตัวนี้นะครับน่าจะเป็นตัวสลามที่แบบเออทำการเพิ่มเลเวลเพิ่มเติมขึ้นมานะครับให้ตัวสลามดูแข็งแกร่งขึ้น
สำหรับผู้เล่นที่ชื่นชอบการเล่นเกมมือถือแนะนำร้านนี้เลย ยาดาเกมเซ็นเตอร์ ถูกและดีและปลอดภัย เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มีเกมมากมายไม่ว่าจะเป็น Metal Slug Awakening Honkai Impact Tower of Fantasy Arknights Harry Potter Blue Archive และเกมอื่นอีกมากมายได้ที่ยาดาเกมเซ็นเตอร์
นี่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 โอเคอ่ะอยู่ไหนกันนะนี่โอเคอยู่ไหนละนี่อยู่ไหนละนี่โอเคมามีเกาะเพิ่มเติมมี boost speed นะครับอ่ะเอาเกาะเพิ่มมาหน่อยหนึ่งแล้วกัน คือไอ้พวกชุดหรืออาวุธที่เรามีอะครับ มันสามารถเพิ่มเลเวลสูงสุดรู้สึกว่าจะเป็น ห้า ขั้นนะนะ ตอนนี้เลเวลไอ้นี่เขาค่อนข้างเยอะแล้วนะครับ ไม่ใช่เลเวลสิมอนค่อนข้างเยอะแล้วนะครับ bomb น่าจะค่อนข้างมีประโยชน์ เนี่ยเราเก็บเลย bomb ค่อนข้างมีประโยชน์ แต่ว่าตัว เอช พี มันไม่มี regen เลยนะ หมายถึงว่ามันอะไรนะ มันลดแล้วลดเลยนะ เท่าที่สังเกตนะครับ ยังไม่มี regen ขึ้นมาเนาะ เราต้องรอของหรือ item เรามั้ง ตรงนี้แบบนี้พลาดไม่ค่อยได้เลย ถ้าหลังๆ monster มันเยอะขึ้นนะนะ โอเค level up อีกหน่อยนึงสิ โอเค เอก็อ๋อลด damage ที่ได้รับ เอาถุงมือแล้วกันนะครับ fast speed อีกนะครับ จริงๆ ถ้าเอาเกราะก็คือลดเวลาโดน damage นะครับ ลงเนาะ เฮ้ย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 ทำไมมันถึกจังวะทำไมมันถึกจังอะเดี๋ยวไปก่อนไปก่อนถอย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 ก่อน คือ เอช พี เยอะนะ แต่เข้าตรงกลางไม่ค่อยได้นะครับ ตอนนี้เอ่อ เอช พี เหลือประมาณ สี่สิบ กว่าเอง สี่สิบ กว่าเอง โอเค โอ้ my god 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 นี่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  โอ้ my god อันนี้นี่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 ถอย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 โอ้ my god อยู่ในนี้ทำยังไงเนาะโอเค โอเคเอ่อทีนี้นะครับ Attack Fast Speed Level Up มาอีกอันหนึ่งนะครับ ไอมันจะไหวไหมเนี่ย เราคิดว่าน่าจะไม่ไหวแล้วมั้งครับท่านผู้ชมครับ เหลือเก้าแล้ว คือ เอช พี มันไม่มี regen มีต้องเก็บไอตัวที่เป็นสีแดงตรงนั้นมั้งถึงจะเพิ่ม เอช พี เนาะ อืม ก็ประมาณนี้นะครับ ทีนี้นะครับเกมนี้มันแตกต่างจากไอ้พวก Vampire Survivors อะไรแบบนั้นไหม ก็คือเกมนี้มันจะมีเมืองนะครับ แล้วเดี๋ยวเราสามารถทำการปลดล็อกอ่าพวกนี้ที่เป็น Achievement เพิ่มเติมได้ แล้วก็ไอตัวอาวุธด้านบนนะครับ เดี๋ยวเล่นไปเรื่อยเนาะเราสามารถทำการเลือกอาวุธใหม่ๆเพิ่มเติมได้ เดี๋ยวมันจะมีอาวุธเพิ่มเติมนะ เราต้องค่อยๆปลดล็อกไปนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ เริ่มต้นนะครับ เราอยากได้ถุงมือก็จะเป็นตัว Attack Speed นะครับ เอาชุดเกราะนะครับ ลด damage ที่ได้รับถ้าผมแปลไม่ผิดนะ อันนี้ก็เป็นอ่า movement นะครับ รวดเร็วขึ้นนะ เอาแบบนี้นะครับ อ่า faster แล้วก็ตรงนี้เปิดใหม่เพิ่มเติมนะครับ ด้านซ้ายมือเนาะ ก็จะเป็น เออดูนะครับ นี่ครับ ก็ใช้ Apple เนาะ Transfer ตัวนี้ล่ะ เป็นไอเทมนะที่แบบเพิ่มความสามารถให้ตัวละครนะท่านผู้ชมครับ เอยังไม่ต้องจัดก็ได้นะ ตัวนี้มันเป็นตลาดเนาะ มีของมาขายนะครับ เนี่ย เนี่ย มีของมาขาย โอ้โห ค่อนข้างรุนแรงเลย <laughs> แต่ละอย่าง เนี่ยเดี๋ยวมันมีเกาะ ตอนนี้เดี๋ยวเราต้องไปเล่นเพื่อทำการฟาร์ม money นะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาทำการปลดล็อกเพิ่มเติมนะ เมื่อกี้เราเลือกธนูไปแล้วมันไม่ work ใช่ไหม เอาเราเลือกไปแล้วจบละ เอาคืนไม่ได้ด้วย ต้องรอเล่นใหม่ โอเค เอ้ย เราไม่ได้เลือกธนูนี่ เราเลือกคาถาเนาะ แล้วก็มาด้านซ้ายมือตรงนี้นะครับ แล้วก็ลงมาด้านล่างนะครับ มันจะมีเอ่อ portal แบบนี้นะครับ ก็คือเราสามารถเข้าไปได้ เดี๋ยวมันจะมีเมืองอื่นๆด้วยนะครับ เราต้องอทำการเคลียร์ภารกิจเมืองแรกก่อน มันจะมีเวลาอยู่ประมาณ สิบ นาทีนะ เมื่อกี้ลืมบอกเวลาเนาะ อยู่กลางจอด้านล่างนะครับ นี่ จะแตกต่างจากเอ่อ Vampire Survivors จริงๆ รูปแบบการเล่นเหมือนกันนะครับ นี่ เลเวลแรกนี่ เดี๋ยวเราขอของดีๆได้ไหมเอ่ย เอออืม บอมอีกละ หมวกก็ เอ่อ more damage อ่ะ เพิ่ม damage ใช่ไหม โอเค นี่ไง skill นี่ไง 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 ชิวๆเลย ชิวๆกันไปครับ ชิวๆกันไป นี่ครับ นี่ครับ ชิวๆกันไป เรียบร้อยครับ ทีนี้ อ่า ทำ อ่ะ หมวกบวกหนึ่งแล้วกัน ชิวๆกันไป ไอตัวสลามของเรานะครับ มันก็ยังใช้ธนูเหมือนเดิมนะ แต่ของเราเป็นนักเวทไปแล้วไง ค่อนข้างรุนแรงนะ เนี่ย อ่า ใช้เวทแบบรุนแรงมากนะครับ โอเค เดี๋ยวรอจะเป็นเลเวลสี่ เลเวลห้าอะไรแบบนี้นะ เดี๋ยวรอ ชึบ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  โอเค อ่ะ เรียบร้อยครับ อ่า เอาสลามช่วยก็ได้นะ เอาหมวกก่อนแล้วกัน เน้นๆนะครับ เน้นๆ เน้นๆไปก่อน โอเค ก็น่าจะประมาณนี้แล้วกันนะผู้ชมครับ ใครสนใจลองดูกันได้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ